ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับผมกับเจมส์ไซเองนะครับวันนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟจีนครับโอเคนี่เนี่ยเป็นเซิร์ฟของจีนดั้งเดิมนะก็ตัวละครเนี่ยก็จะช้ากว่าเซิร์ฟจีนตัวย่อนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราพาเพื่อนเนี่ยมาดูด้านของ จีนอส 5 ดาวแล้วก็ 3 ดาวม่วงนะครับซึ่งพลังของตัวมันเองเนี่ยถึง 5 ล้านนะครับพลังโจมตีเนี่ยคือ 380,000นะครับเลือดเนี่ยคือ5ล้าน6โคตรเยอะเลยครับแล้วเราจะมาลองดูนะครับว่า ulti ที่หักจากเปอร์เซ็นต์เลือดของมันเนี่ยจะรุนแรงขนาดไหนนะซึ่งมันเป็นตัวละครเพียงตัวเดียวที่ผมเห็นในเซิร์ฟจีนนะครับว่ามัน ulti ถึง30ล้านครับซึ่งเป็นการ ulti ใส่ตัวละครกรอบแดงด้วยนะโอเคเดี๋ยวมันจะสุดขนาดไหนนะครับมันจะปิดตำนานตัวกระสอบทรายได้ไหมเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมครับรับรองโคตรสุด โอเคนี่เนี่ยก็เป็นคู่ต่อสู้ของเรานะครับก็เป็นตัวละครกรอบแดงทั้งหมดนะครับก็จะเห็นพวกคิงพวกกาโร่ด้วยนะครับ โอเคเปิดมาครับมุงเมงไรเดอร์ buff ก่อนเลยครับ อ่ะก็ buff ให้ทางด้านของจีนอสเรานะครับ ulti ไปครับ32ล้านครับใส่ตัวละครกรอบแดงครับโคตรแรงนะครับแต่ว่าติดสถานะไม่ย่อท้อด้วยไงคิงเอนจิน ulti มา10ล้านครับ โคตรแรงเลยกาโร่ไล่ล่ากลับไปครับจีนอสฝั่งเขามาครับ16ล้านครับ แต่ว่าฝั่งเขาไม่ได้รับของมุงเมงไรเดอร์ buff ไง คิงของเรา ulti ไป4ล้าน7ครับ กาโร่ไล่ล่ากลับไปครับ ก็ทั้งคู่เนี่ยใช้เป็นคอของเกียโรนะครับก็สังเกตได้จากหลอดเลือดพิเศษนะครับบวกเลือดมา 15% นะ โอเคก็เซิร์ฟนี้เนี่ยยังมีการใช้คิงกันอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะว่า มันเป็นเซิร์ฟจีนดั้งเดิมครับ โอเคไม่น่าจะพ้น turn นี้จบไปครับก็เพราะว่าจีนอสเนี่ยมัน ulti ไปนะครับ turn เดียว32ล้านอ่ะใครจะไปยืนไหวใช่ไหม มันโคตรสุดเลยนะครับก็พลัง5ล้านอ่ะ โอเค ก็มุมเมง buff มาครับจีนอส ulti อีกครั้งหนึ่ง27ล้านครับโอ้โหแรงจัดนะครับรอบนี้เจอพวก ด้วงไงมันก็เลย ulti ไม่แรงเหมือน30ล้านรอบแรกนะครับ โอเคกาโลไล่ล่ากลับไปครับโกเกสึ ulti ครับ13ล้านครับ สุดมากโกเกสึโบลอสเตะไป8ล้าน6ครับ มากาโลฝั่งเขา ulti มา9ล้านครับ กาโลเราไล่ล่ากลับไปหายเลยครับ ก็เหลือเพียงโกเกสึนะถ้าโกเกสึเนี่ยถูกกำจัดไปนะครับก็จะแพ้ทันทีนะฝั่งนู้นจีนอส ulti อีกครั้งหนึ่งครับหายนะครับจีนอสเพื่อนๆสังเกตเห็นเลือดของจีนอสเมื่อกี้ไหมซึ่งมัน ulti แล้วเนี่ยมันจะสูญเสียเลือดของตัวมันเองด้วยนะครับก็เหมือนว่ามันจะพังนั่นแหละแต่ว่ามันก็สามารถเกิดได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ นี่แหละเป็นข้อดีของเจ้าจีนอสนะครับซึ่งผมเนี่ยชอบมันมากนะครับถ้าเข้าเซิร์ฟไทยมาเนี่ยพี่กายคงปั้นสุดเราคงได้เห็นพลัง30ล้านอย่างเมื่อกี้แน่ครับนี่ครับ29ล้านอ่ะ หมดเลยนะทีเดียวแทบแพ้เลยนะครับ ซอมบี้แมนซอมบี้แคนไปครับอุปกรณ์3ดาวครับ <laughs> ไม่ไหวอ่ะ คิง ulti ไปครับ เห็นไหมจีนอสมันพักหายใจเมื่อกี้เห็นเพื่อนเห็นไหมเนี่ยคือมันสูญเสียพลังเลือดของมันเองนะครับโอเคเดี๋ยวยิ่งนานๆเข้าไปเนี่ยยิ่งมันครับอันนี้เป็นเจอกันอันดับ3ละ โอเคมุงเมงรอยเดอร์ buff ก่อนเลยครับ จีนอสมาอีกครั้งหนึ่งครับ32 ล้านนะครับ แฟลชประกายแสงพี่ว่า top เป็นตัว top ของเซิร์ฟไทยก็ยืนไม่ไหวนะครับก็เก็บรอทางด้านของจีนอสนี่ ไหวแน่นอนครับเมื่อกี้ผมพูดชื่อตัวละครผิดไหม ไม่ผิดนะคือถ้าพี่พูดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเคมุงเมงไรเดอร์ buff อีกครั้งหนึ่งครับ จีนอสได้ ulti อีกครั้งหนึ่งครับไม่น่าจะไหวอ่ะ29 ล้านครับ กระบองเหล็กหวดกลับไปครับกระบองเหล็กกลับมาเลือดเต็มอีกครั้งหนึ่งนี่ครับ คิง ulti ไป6.4 ล้านครับ มาครับโกเคสึครับตัวละครที่ผมเนี่ยโคตรอวยเลยครับพลัง ulti 12 ล้านอ่ะ โบลอสเตะไป10 ล้านครับ ฟีนิกซ์ ulti ไปครับ6 ล้านนะครับ กระบองเหล็กยังยืนไม่ไหวนะครับเพราะว่ามันถึกอยู่แล้วนะครับกระบองเหล็กเป็นตัวละครที่ถึกมากๆนะครับแต่ว่าปัญหายากเนี่ยในเซิร์ฟไทยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่จำเป็นต้องปั้นนะครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวตัวละครใหม่ๆมามันก็ตก meta ไปแล้วนะครับ บับ11 ล้านซึ่งกระบองเหล็กจะเข้า meta หรือเปล่านี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าไม่ค่อยน่าจะมีคนปั้นหรอกนะครับทีมเดิมตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้กระบองเหล็ก กระบองเหล็กโดนเตะเข้าไป4 ล้านเลย ฟินิก ulti ไปครับ โอเคก็น่าจะเป็นฝ่ายเรานั่นแหละครับที่ชนะนะครับเพราะว่า ทางด้านของจีนอสเนี่ยยังมีโอกาสได้ ulti อีกนะครับ น่าจะหายเลยนะ โอเคมาครับจีนอส ulti ไปครับ7.2 ล้านนะครับ กระบองเหล็กแม่งถึกจัดเลยครับมันถึกมากๆโบลอสเตะไปครับโอเคตายเลยโบลอสเตะเราตายเลยนะครับโอเคเดี๋ยวต่อไปเราไปดูหน้าของการไต่ เกาะบ้างนะครับ ไต่แหละที่แบบไต่เซิร์ฟอื่นนะครับ โอเคมุงเมงไรเดอร์ buff ครับ เราจะติดเท่าไหร่14 ล้านนะครับโอ้อันนี้เบาลงเยอะนะครับเจอคอไม่ใช่เจอโล่ของ ซิลเวอร์แฟรงค์นะครับเบาลงเยอะเลย นี่ถ้าไปเจอกับทางด้านของคอปู่บอมนี่มันจะเบาลงขนาดไหนวะ เนี่ยจะเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะครับที่เซิร์ฟจีน ตัวย่อนะครับอาจจะไม่ใช้เจ้าตัวจีนอสนะครับเพราะว่าอาจจะเจอคอปู่บอมไง จีนอสจะตายแล้วนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับว่าหลอดเลือดของมันเนี่ย มันถูกหักไปจากการที่มัน ulti นะครับที่เป็นหลอดเลือดสีขาวๆเห็นไหม ฝั่งนู้นก็เหลือเพียงแค่กระบองเหล็กนะครับ สับมาครับ1.8 ล้านนะครับกระบองเหล็กอ้าวหายไปแล้ว กาลูไล่ล่าแรงจัดเลยครับ โอเค รอบต่อไปครับ ก็มีแฟลชประกายแสงด้วยนะหลายๆคนอาจจะอยากเห็นนะครับ โอเคจีนอต ulti ไปจะได้เห็นไหมเนี่ย16 ล้านนะครับแฟลชประกายแสงยืนได้อยู่นะครับ โอเคต่อไปแฟลชประกายแสง ulti แล้วครับ นี่หลายๆคนอาจจะอยากเห็นเพีย4.1 ล้านครับติดบทขยี้ไป2ตัวเลยครับ ซอมบี้แมนสะบั้นแขนไปครับ นี่แน่อุปกรณ์3ดาวซอมบี้แมนในเซิร์ฟจีนดั้งเดิมนะครับก็ยังเป็นที่นิยมในการใช้ของมันอยู่นะครับก็ใช้คอมันนั่นแหละนะครับ คือเขาชอบใช้คอของซอมบี้แมนนะ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคอซอมบี้แมนกับคอเกียโลเนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะครับ แต่ว่าถ้าคอของปู่บอมมันเนี่ยคอเกียโลเนี่ยจะตก meta นะเพราะมันเป็นคอเด้งเลือดไง โอเคจีนอสก็ยังยืนไหวอยู่นะครับ ก็มี super dark side ทั้งคู่ครับ เย็บกันไปปกติครับเดี๋ยวต้องไปดู turn 2นะครับ โอ้ turn 2นี่แฝดประกายฝั่งเขานี่เปิดก่อนนะเมื่อกี้ใน turn แรกเนี่ยมีการใช้มุงเบงไรเดอร์เนี่ยมา buff ให้เรานะครับเราได้ ulti ก่อน ปาดมา3.2 ล้านครับ โอ้อาจจะพลิกได้อยู่เนี่ย โอ้ไม่น่าจะไหวแล้วครับ เพีย โอ้กาโร่เกือบตายครับ <laughs> โอเคก็โดนสะท้อนของคอซอมบี้แมนไปครับ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูคู่ต่อไปนะครับซึ่งจีนอสเนี่ยผมก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสะสมนะครับจีนอสโกคิสึเกียโลนะครับ แล้วก็ทัตสึมากิร่าง2นี่เป็นตัวละครที่ OP OP เลยนะ เพียง17 ล้านครับ ก็แทบหายหมดแล้วอะนะครับก็คือเอาจีนอสมาเปิดก็แทบหายหมดแล้ว แทงท็อป ulti มาครับ2.5 ล้านแทงท็อปยังเป็นตัวละครอีกหนึ่งตัวที่รับความนิยมนะครับซึ่งผมเห็นหลายคลิปมากนะครับในเซิร์ฟจีนเนี่ย ยังคงเล่นกันอยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นตัวละครที่ปั้นไปได้ไกลกว่าพวก SSR ตัวอื่นในตัวแดงนะครับก็คือจีนอสเนี่ยปั้นไปได้ ไม่ใช่จีนอสนะครับเดี๋ยวก็เม้นกันอีก <laughs> แทงท็อปนะครับจีนอสเนี่ยเป็นตัวละครในตัวดำนะครับ อันนี้แก้ให้แล้วนะ เพีย <coughs> แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเกี่ยวกับ <coughs> การพูดชื่อตัวละครผิดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะรู้ชื่อของพวกตัวละครดีอยู่แล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยก็อยากพากย์ให้มันเต็มที่นะครับแต่ว่าในการ พากย์ของผมเนี่ยมันก็ <coughs> นึกถึงแต่ตัวละครหลักที่เราจะมารีวิวมากเกินไปนะครับก็เลยพูดชื่อตัวละครผิดพลาดไปบางคลิปนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นคู่สุดท้ายแล้วเนาะโอเค ก็ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับเรื่องราวของคลิปในวันนี้นะครับก็ถ้าใครเนี่ยชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์และกดปุ่ม sub ให้ผมด้วยนะครับก็อยากเจอตัวละครตัวไหนอีกเนี่ยก็สามารถเม้นไว้ใต้คลิปผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะหามาให้นะโอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย